สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของครอบครัวกันนะคะ ครอบครัวมีความหมายว่าองค์กรที่มีขนาดเล็กที่สุดในสังคม ซึ่งประกอบไปด้วยความสัมพันธ์ทางสายโลหิต แล้วก็ความสัมพันธ์ทางกฎหมายนะคะ โดยการสมรสหรือการรับรองบุตรนะคะ ซึ่งครอบครัวจะประกอบไปด้วย พ่อแม่บุตร หรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องก็นับรวมนะคะ อันดับที่สองคือความหมายทางสังคม คือรูปแบบของการที่บุคคลสองคนร่วมกันใช้ชีวิตคู่ อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวสร้างครอบครัวใหม่ขึ้นมาค่ะ สอง หน้าที่ของครอบครัวนะคะ หน้าที่ของครอบครัวอันแรกเลยคือหน้าที่ในการสร้างสรรค์สมาชิก หมายถึงการที่คนสองคนตกลงแต่งงานกันอยู่ร่วมกัน แล้วก็มีทายาทสืบสกุลกันขึ้นมานะคะ เมื่อมีทายาทแล้วอันดับสองก็คือเราก็ต้องอบรมสั่งสอนทายาทของเราให้เป็นคนดี รู้กฎระเบียบของสังคมนะคะ ในการที่เขาจะอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่างดีที่สุดนะคะ อันดับที่สาม พ่อแม่ต้องให้ความรักกับบุตรนะคะ ให้ความรักทั้งความอุ่นทางใจ เมื่อเขามีปัญหาเราสามารถแก้ปัญหาให้เขาได้นะคะ สี่ หน้าที่ของการกำหนดสถานภาพโดยกำเนิด หมายถึงเพศ เชื้อชาติ สถานภาพนะคะ สัญชาติ หรือแม้กระทั่งสถานะของของครอบครัวของตนในสังคมค่ะ ห้า หน้าที่ของครอบครัวในการปกป้องคุ้มครอง แล้วก็ดูแลผู้เยาว์ทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ หก หน้าที่ทางเศรษฐกิจ ทุกคน จะต้องทำงานแล้วก็แบ่งปันผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน พ่อแม่มีหน้าที่คือทำมาหากิน เลี้ยงดูบุตร บุตรก็ต้องมีหน้าที่ในการที่จะช่วยเหลือพ่อแม่ในเรื่องการประหยัด การรู้จักมัธยัสถ์ของคนในครอบครัว เพื่อสังคมนั้นจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ ต่อมาเจ็ดนะคะ หน้าที่ทางการศึกษา ครอบครัวเป็นแหล่งการเรียนรู้เริ่มแรกของสมาชิก ตั้งแต่ลูกถือกำเนิดเกิดมาจนถึงโตเข้ามาขึ้น อายุประมาณสามขวบครึ่ง เริ่มเข้าอนุบาล หกขวบเข้าปหนึ่ง พ่อแม่ก็มีหน้าที่ในการเลี้ยงดูสั่งสอน แล้วก็ให้การศึกษาแก่ลูกค่ะ เจ็ด หน้าที่ทางการศึกษา ครอบครัวเป็นแหล่งการศึกษาแห่งแรกของสมาชิก และให้การสนับสนุนในเรื่องการศึกษาเมื่อเข้าถึงในวัยเรียนนะคะ แปด หน้าที่ทางด้านสังคมทางศาสนาค่ะ ครอบครัวต้องมีหน้าที่ในการปลูกฝังให้ให้ลูกหลานเลื่อมใสในพุทธศาสนา ไม่ว่าจะถือนับถือศาสนาใดก็ตามแต่นะคะ ส่งเสริมให้ปฏิบัติตามคำของศาสนาของนั้นๆ เพื่อให้เป็นคนดีของสังคมต่อไปนะคะ อันดับที่สามที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้คือวัฏจักรของครอบครัวนะคะ วัฏจักรของครอบครัวจะประกอบไปด้วย เก้า ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือระยะเริ่มการสมรส ระยะเริ่มการสมรสหมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าผู้หญิงผู้ชายเจอกันตกหลุมรักกันแต่งงานกันนะคะ ทั้งคู่ต้องมีการปรับตัวเข้าหากันและกัน บางคู่ใช้เวลาหนึ่งปี สองปี ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ เข้าใจกันแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้ดียิ่งขึ้นได้ไหม เพราะการแต่งงานคือการที่เราตื่นขึ้นมาเราต้องเจอคนอื่น คนแปลกหน้าอยู่ในชีวิตตลอดชีวิต รักแล้วก็ห่วงใยกันดูแลกันไปตลอดชีวิต สอง ระยะแรกตั้งครรภ์ ระยะที่เริ่มตั้งครรภ์จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย จิตใจ ไม่ว่าจะเป็นของสามีและภรรยา ภรรยาก็มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านรูปร่าง จิตใจที่เปลี่ยนแปลงขึ้น รับบทการเป็นแม่มากขึ้น สามีก็ต้องมีบทหนักเรื่องการหาค่าใช้จ่ายเข้ามาช่วยในบ้านมากขึ้น ต่อมาคือระยะที่เริ่มเป็นบิดามารดาเมื่อคลอดบุตรออกมาแล้วนะคะ ฝ่ายหญิงต้องทำหน้าที่เลี้ยงดูบุตรนะคะ แต่ระยะนี้จะต้องเป็นระยะที่เกรงกลัวการมีอารมณ์หลังตั้งครรภ์มากขึ้น ผู้หญิงจะอ่อนไหวมากขึ้น ผู้ชายต้องเข้าใจผู้หญิงให้มากขึ้นเหมือนเช่นกันนะคะ ทารก ทารกเมื่อรับการเลี้ยงดูจากภรรยาจาก จากคนเป็นแม่นะคะ ก็จะมีความรู้สึกไว้วางใจ ทำให้เกิดความอบอุ่นปลอดภัยในอารมณ์ ถ้าให้ความไว้เอาใจใส่เขา เขาก็จะพลิกคว่ำเดินก้าวเดินแล้วก็พูดได้อย่างมั่นคง เป็นไปตามกลไกภายในร่างกายของเขาเอง ปีที่สี่เป็นปีแห่งการว้าวุ่น ว้าวุ่นยังไงคะ หมายความว่าเมื่อท้องลูกคนที่หนึ่งแล้ว ลูกคนที่หนึ่งเพิ่งอายุได้ขวบหนึ่งสองขวบ คุณแม่ตั้งครรภ์อีกแล้ว เป็นตั้งครรภ์ครั้งที่สองนะคะ ถ้าติดติดกันนัก หมายความว่าคนที่หนึ่งเพิ่งได้ขวบหนึ่ง คนที่สองอยู่ในท้องแล้ว หัวปีท้ายปีนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะ คุณแม่ก็จะเครียดจากการเลี้ยงดูลูกด้วย นอกจากเลี้ยงดูลูกแล้วก็ต้องห่วงใยลูกในทารกอีกนะคะ อันดับนี้คุณคนเป็นแม่ต้องให้ความรู้เกี่ยวกับตัวเอง ให้ความมั่นใจ ให้ความ ระลึกรู้ว่าตัวเองอยู่ในสถานะอะไร แล้วก็ต้องทำดำเนินสถานะนั้นให้ดีที่สุดนะคะ ระยะนี้ค่าใช้จ่ายก็แพงขึ้น เพราะไหนจะลูกคนเล็กกำลังเติบโต ลูกคนที่สองอยู่ในท้องนะคะ คนเป็นพ่อก็ต้องมีปัญหาในร่างในการบริหารจัดการเรื่องการเงิน คุณแม่ก็ต้องช่วยเหลือกันด้วยนะคะ ระยะที่ห้า เป็นระยะที่บุตรเริ่มเข้าโรงเรียน ระยะนี้คุณแม่อาจจะหมดความเครียดลงไปบ้าง แต่จริงๆแล้วเครียดหนักนะคะ เพราะว่าวันที่บุตรไปเข้าโรงเรียนเป็นวันแรก เป็นวันที่คุณแม่น่าจะหัวใจสลาย เพราะลูกจะต้องร้องไห้ตลอดเวลา แล้วก็จะงอแงหาแต่คุณแม่ แต่อย่าลืมนะคะ คนเป็นแม่ต้องใจแข็ง เดินออกมาให้ได้ แล้วก็ ฝึกความเข้มแข็งของลูก แต่ที่สำคัญก็คือต้องไปรับเขาให้ตรงเวลา เขาจะรู้ว่าเราไม่ทิ้งเขานะคะ ระยะที่หก เป็นระยะของบุตรเข้าสู่วัยรุ่น ระยะนี้วุ่นวายอีกเหมือนกันค่ะ เพราะว่าคุณลูกจะเอาแต่ใจเป็นอย่างมากนะคะ คุณแม่คุณพ่อต้องเข้าใจว่าวัยนี้เป็นวัยที่เด็กกำลังเอาแต่ใจตัวเองอย่างยิ่งนะคะ อารมณ์เปลี่ยนง่ายมาก ยิ่งถ้าเป็นเด็กผู้หญิงเริ่มเข้าสู่วัยมีรอบเดือน ความสูงความอะไรต่างๆ ความอดทนเขาก็จะมีขีดจำกัดมากขึ้น เด็กผู้ชายจะมีนิดหน่อยนะคะ แต่ก็แต่ก็จะเก็บตัวมากขึ้น เสียงออกแตกแตกเนื้อหนุ่มนะคะ ระยะนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเอาใจใส่ลูกมากขึ้นเช่นกันนะคะ เจ็ด ระยะบุตรแยกครอบครัว ระยะนี้บุตรเรียนจบแล้ว สำเร็จการศึกษาแล้ว มีแฟน พอมีแฟนแล้วทำไมคะ ก็ต้องวางแผนในการแต่งงานใช่ไหมคะ เมื่อแต่งงานแล้วถ้าเป็นครอบครัวตะวันตก ลูกก็จะออกมาอยู่นอกบ้าน แต่ครอบครัวสมัยใหม่ เออ สมัยของเราของไทย พ่อแม่ก็จะทำไมคะ ต้องเลี้ยงดูลูกอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าครอบครัวจะใหญ่ขึ้น บ้านจะใหญ่ขึ้น อยู่ในอาณาบริเวณเดียวกัน แต่อาจจะมีหลายหลัง แต่ช่วยกันดูแล เป็นครอบครัวใหญ่ เป็นครอบครัวของสังคมไทยนะคะ ระยะที่แปด ระยะบ้านว่างเปล่า ระยะนี้ลูกจะย้ายออกจากบ้านและบ้านจะเริ่มว่าง ถ้าคุณพ่อคุณแม่จะยังมีเขาเรียกอะไรล่ะคะ สุขภาพที่ดีอยู่ ก็จะเป็นระยะที่คุณพ่อคุณแม่เริ่มเที่ยว ไปท่องเที่ยวต่างประเทศ ไปท่องเที่ยวภายในประเทศ ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อน ระยะนี้ถ้าเราแปลให้มันเป็นความคิดเชิงบวกได้ ก็คือว่าระยะที่พ่อแม่กลับมาอยู่ด้วยกัน ฟูมฟักรักใคร่ แล้วก็มีความ เชื่อใจ แล้วก็มีความสานสัมพันธ์ให้ดีต่อกันมากขึ้นนะคะ ระยะสุดท้ายเป็นระยะปัจฉิมวัย ระยะนี้ หกสิบ อัพ หกสิบ อัพ หมายความว่าเกษียณอายุไปแล้ว บางท่านยังต้องทำงาน แต่บางท่านไม่ทำงาน บางท่านมีความเจ็บป่วยทางด้านร่างกาย ระยะนี้เป็นระยะที่คนเป็นลูกต้องเข้ามาดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะระยะนี้เป็นระยะที่คนที่อยู่ที่บ้าน ถ้าเป็นที่ยิ่งป่วยด้วยแล้วเนี่ย ยิ่งต้องการความรักความเอาใจใส่มาก ถึงเขาบอกว่าเขาจะยิ้มรับกับการจากไปในโลกนี้ แต่ใช่ว่าเขาจะรับได้ทั้งหมดทั้งสิ้น ถึงเขาจะยิ้มก็ไม่ได้แปลว่าเขายิ้มอย่างมีความสุข เป็นวันสุดท้ายที่เขาจะต้องอยู่ในโลกนี้ คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขามีเขามีคุณค่าในการดำรงมีชีวิตอยู่นะคะ ก่อนจากกันในวันนี้นักศึกษาคงได้ความรู้แล้วนะคะ ว่าครอบครัวมีความหมายว่าอย่างไร แล้วก็มีวัฏจักรในการดำรงชีวิตของครอบครัวเป็นอย่างไร อาจารย์หวังว่านักศึกษาจะสามารถดำเนินชีวิตในการดำรงชีวิตอยู่ในการเป็นครอบครัวของนักศึกษาได้อย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ